นี่ สบายดีพี่น้อง บ้านนาสาละวันมันสิพาตำ ตำหมี่ใส่หอยโข่งใส่หัวหอยเชอรี่พร้อมเนาะ
ว่ามาถ่ายหรอวะ
ใส่บักพริกลงไปเนาะนี่หอยโข่งซื้อมา เมื่อวานนี่กำลังเสร็จกินเนาะต้มเรียบร้อยแล้ว หอมเป็นหอม ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ผงนัว
อะไรเด้อ
ผงเดียวพอ
ที่พ่อมันให้กินเจอแล้ว
น้ำตาล ลงไปเนาะ แล้วก็ตำมันนี่พี่น้อง
ว้าย อันสิลวกหอยตัวนี้ก็ต้มน้ำต้มมันจะแซ่บเลยนี่
ตำบัดนี้พี่น้องโอ้ย
ว้าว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 เปิดเดือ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 ด
เฮือนครัวก็อย่าโคกแน่
อืม
มื้อนี้บนทรงเฮือจักหน่อยสิไปถ่าย ทรงเฮืออั่นไปถ่ายอยู่แคมป์แม่น้ำมาให้เบิ่งพี่น้อง ทรงเฮือ ไปบักนาวมา
เป็นจะได เออเดี๋ยวเนาะ
ในมันก็บ่ต้องปาดเอาต
เบิ่งน้องเอตี มามามา คอยไปอยากปานใดกับทรงผมเจ้าก็บ่ปานนั้น เป็นจะได้อารมณ์ค่าปากบ่ เมื่อฮะ มันต่อบ่
บีบบักนาวใส่ เนี่ยลงไปเลยอันนึง เอาตักออกก่อน
ไม่ใช่หัวหอยหัวเหลง
หัวหอยอยู่ซ่านพุ่นน่ะบ่เห็นจั่งใดล่ะ
โอ้ยสิไปเห็นจังเลยเด้อ เบิ่งนี้เบิ่งนี้เบิ่ง
เอาน้ำปลาลงใส่พี่น้อง
เอามาเบิ่งเอาตังมาเบิ่ง มาเสียดายเลยมั้ง
ช่วยกันสามคนเฮ็ดพี่น้อง
เลอะเลย คิดอะไรดี
ปลาแดกลงเบิดนี่โลด
เอาเซนเบอร์ตี้สนุก
เรียบร้อย กลิ่นหอมจากปลาแดก แล้วก็ล้างมะเขือใส่ เอา ช่วยมะเขือลงพี่น้อง เอาจักสองหน่วยนี่ ผักบ่บ่มีผัก หน่วยเดียวก็พอนะ ใส่ซองไปแล้วบัดนี้ ในมันก็บ่ต้องเอาเฮ้ยมันแม่งมันแม่ง พอแล้วพอแล้ว บอกให้พ่อ
เราจะสิทิมมันนี่
เออมันเป็นแมงมันมีแมงบุ้ง
แมงบงมันเป็นธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์บ้าอีช่างเอาออกพ่อ เอามีลงบัดนี้
มันไปใส่ละห่อมีอันหนึ่งเพื่อเสียใส่นี่
มีกับหัว มีกับหัวหอยพี่น้อง
ฮะบอก
เทลงเลย
มันอยู่ไทยละมัน
ถือนี่ถือกล่อง มาอยู่เบื้องนี้
หามจริงนะซื้อแน่ หามจริงหามปากหามหายใจ
เออถือไว้ เออพ่อ คือสิบ่พอปลาแดกบ่จักเบิ่งซิมกัน ต้องเฮ็ดแบบ
จะในป่า
อืม พอดีเผ็ด มาใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ใส่ป่ะนี่
ฮะ
จับหนาเลยวะ
บ่ว่าแต่ดังเขาถอดลงเขาก็เออจังเต็งเต็งเชิง เรียบร้อยพี่น้อง
อืมปลามัน หอยปลังหอยปลัง
บ่อยากมีน้ำปานใดเนาะ
ใส่ใส่เลยน้ำก็ได้น้ำไปซะ ใส่คำหยาบได้เด้อ ใส่คำหยาบได้เด้อ พอแล้ว เดี๋ยวจะไปตัดอีกบัตอนสิกินจะไปถ่ายวิดีโออีกจ้ะ
อืม หลังจากตำแล้วพี่น้อง บ่อยาก บักเผ็ดบ่อยากหลายปานใดเนาะ กับต้ม
โอ้ยใส่
ต้มหอยโข่งนี่พี่น้อง หอยปังหอยโข่งบ้านนาเฮาเอง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำเพข้าวเพลนำกันเด้อ ตำหมี่ใส่หอยโข่งเนาะหัวหอยเชอรี่พร้อมพร้อมกับน้ำซุปหมี่แจ่วหมี่ มีต้มหอยพร้อมพี่น้อง แล้วก็แจ่วปลาแดกบ้านเฮาเอง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเพลนำกันเด้อ